สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เลก็จะมาไต่ rank นะคะ โดดร่มกันค่ะ มา วันนี้มาพร้อมกับกระเป๋าไก่นะคะ แต่ว่าคนจะไม่ไก่ แต่คนจะไม่ไก่แน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะ ว้าว ลงมาก็เจอสกาเลยนะคะ สกาเนี่ยเป็นปืนแรกๆเลยนะที่เลใช้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนี่ค่ะ ปืนนี้นะคะ ไปค่ะ นั่งรถไปหาคนกันวะซัน ขออนุญาตเปลี่ยนรถนะคะ อยากแวน โอ้ อยากแวนไม่ใช่ โอ้เข้าไปทำไมก่อน โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย บอทหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องเข้าไปใกล้ๆหรือเปล่า อุ๊ย เหมือนจะบอท อุ๊ย มีคนยิงฉัน อุ๊ย เดี๋ยว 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 ทีละคน ทีละคน อุ๊ย มันอาจยิงฉันเหรอ โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย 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 ไฮ ทุกคน เราผิดเองแหละที่ไปยิงตรงกลางสนาม โอ้ my god เวลจะขึ้นไหมเนี่ย อุ้ยทุกคนโกแล้ว ในที่สุดค่ะ เลก็ขึ้นโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ว้าว ได้ที่15 โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ